สวัสดีครับ เอฟซีช่องชนัฐปภาฟาร์ม วันนี้ได้นำเจ้าสุดสะแนนมาเดินสนามเลยพี่น้อง ทั้งอำเภอทุ่งฝน ได้เบอร์ 40 เราสิพาชมบรรยากาศตอนเช้า รุ่นฟันน้ำนม สุดสะแนน สุดสะแนนเป็นลูกของเทพมงคล อายุ 14 เดือน